เมนูอะไร
ตำถาดของยายแวว
โอ้
อันนี้ของเรา
ครัวคุณแวว
ใช่
อืม
เป็นไง
เข้ากันขนาดเลย ตำหุ่งแล้วก็เฟรนช์ฟราย
มีไก่เกาหลีด้วย
เกาหลีกับอีสาน
มีไก่เกาหลีด้วย
ไก่เกาหลีอีก เอาสวย จำ
มีปลาหมึก มีปลาหมึกวะ
อืม ต้องจับ
มันอยู่อ่ะ มันคนละจังหวัดอ่ะแบบ
อืม
มันคือคนละจังหวัดคนละประเทศ
ไก่บอนชอนบ่
ใช่
เขาเด่นเรื่องหยังไก่บอนชอน
ไก่
จริงๆแล้ว
ไก่ซอสอะไรก็ไม่รู้อ่ะ มันมีชื่อของมันอะไรปุ๊บไม่รู้
อืม
อันนั้นมันใจผง อืมก็พอดี ห่วง
ได้ไหม
original
อืม นี่มันต้องใช้มือ
เป็นมือเนี่ย
อืม
มันยุ่มบ่
ใช่
อืม
เพราะว่า
แบบเนี้ย
ใช้ช้อนความอร่อยของมันจะลดลง50%
หลักสูตรได้เนี่ย
แม่ก็ลืมซื้อแคบหมู
เรื่องจริงมาเนี่ย
มาของข้าวปุ้น
โอ้ กุ้ง
อืม
ตำบักหุ่ง นี่คือตำทะเลบ่
เป็น
ตำอะไร
เป็นเครื่องเคียงเขาซื้อ
อืม อันนี้กล้องบ่
ใช่ค่ะ
อืม
เพราะว่าอันนี้ปลาขาว
ปลาขาว
ปลาขาวเดียวเดียว ปลาหมึก
ตำหุ่งมันอยากออกข้าวๆเนาะ
เอาเดียวหมด
<laughs> อืม
ต้องเผ็ดกว่านี้นิดนึงเนาะ
แต่ว่า อยู่สกลน่ะ
อืม
บ้านเฮา เพิ่นจะบ่ค่อยกิน ตำบักหุ่งยามแลง
เออ
เฮามาอยู่อุบลเนี่ย
เออ
เห็นเพิ่นกินตำบักหุ่งยามแลง
บอกว่าคนกินทุกอย่าง <laughs> เช้าเที่ยงเย็นใช่
ยามเช้าก็กินยามเที่ยงก็กิน บ่
กินทุกเวลา
บ่เดะอยู่บ้าน บงเหนือ บ่ค่อยนะหมายความว่า
นี่ปลาหมึก
แบบถ้ากินตำบักหุ่งยามแลงมันสิเฮ็ดให้ท้องเสีย ประมาณนี้นะ
อันนั้นหลักการ
อืม
จริง ถูกต้อง
แม่นอยู่บ่
ก็เสี่ยงต่อการท้องเสียแหละ
อืม
แต่นี่ความชอบเนาะ
ความชอบส่วนบุคคล
มันเป็น อาหารที่ช่วยจะไม่เจริญอาหาร
แล้วข้าวเหนียวกับเฟรนช์ฟรายบัด ถือกันบ่เนี่ย
เข้าไหม
แนวใดเด้อ
อืม
ใส่เครื่องปรุงหลายเนาะ
ผงบาร์บีคิวมันเยอะ มันเลยทำให้ ความเค็มมันเด่น
นะ คือไก่ทอด บ้านเฮานะ
อืม
ผมว่า อันนี้พันธุ์หยัง
ก้านยาว
ก้านยาวอันนี้คือ
ลูกกลมๆ กบกล้วย กบ
กบ
พันกบ กบ
กล้วย
กบอบอบ
โอ้กบ
แต่มันจะมีกบหลายพันกบนั่นกบนี่
ว่าหยัง
หืม
พันธุ์ไทยพันธุ์บ้าน
ใช่ เริ่มอิ่มแล้ว
กินหลายว่า
อืม
ยามแลงเนี่ย บ่ค่อยกินหลาย
หืม เพราะว่า
ข้อยบ่ค่อยกินหลาย
เพราะว่า เหตุผล
มันสิอ้วน <laughs>
ไม่อ้วนอยู่แล้ว
ตามหลักจริงๆเนี่ย ตอนแลงเนี่ย
หืม
เมื่อเขา
ไม่กินเยอะเหรอ
เออ บ่กินหลายเด้อ เพราะว่า เราสินอนนะ
อืมนอนตั้งเที่ยงคืน
ร่างกายมันก็ ทำการย่อย ติดมือขนาดเลย